ถั่วงอกปลูกเองจ้ะเพื่อนๆนี่แพทเพิ่งจะตื่น เพิ่งจะตี 5แล้วเนี่ย พอดีไปเปิดโอ้ถั่วงอกโตขึ้นมากนะที่ปลูกไว้ไอ้นุ่นแช่ไว้จะปลูกเพิ่ม จะปลูกไปฝากเพื่อน อันนี้เดี๋ยวปลูกใส่ก๋วยเตี๋ยวกินนี่ดูไหมเห็นไหม เห็นไหมน่ากินไหมเดี๋ยวเราก็จะมาแช่น้ำเนาะแช่น้ำไว้สัก2-3 ชั่วโมงอะ แล้วค่อยเอามากินนี่ นี่โตเต็มที่เลยเนี่ยนี่โตมากไปนะแพทว่านี่ จริงเมื่อวานน่าจะเก็บได้แล้วลืมว่าปลูกถั่วงอกไว้ดูสิเนี่ยดีนะยังรดดีนะมันไม่นี่ ยังมีน้ำหลง ยังมีน้ำอยู่ ลืม <laughs> ลืมไม่ได้รดน้ำวันหนึ่งนะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาล้างใส่ถ้วย กันดีกว่าน่ากินไหมเพื่อนๆนี่ถั่วงอกปลอดสารพิษนะนี่ ถั่วงอกออร์แกนิก นี่จ้ะหลังที่เราถอนออกแล้วนะนี่เก็บแล้วก็เก็บออกจากซึ้งแล้วแล้วก็เอามาใส่นี่ใส่หม้อไว้นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่แล้วก็เป็นถั่วงอกออร์แกนิกที่แสนอร่อยเอาไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินกินดิบก็ได้ใส่ส้มตำ ทำอะไรได้หมดนี่ แพทก็ปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยววันนี้ปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งจะปลูกไปฝากเพื่อน เนี่ย นี่ น่ากินไหมเพื่อนนี่ นี่เราไม่ต้องไปซื้อเขาเลยนี่กินถั่วงอกปลอดสารพิษปลูกเอง ถั่วงอกตลาดบางทีมันก็เก็บไม่ได้นานนะซื้อมาแค่วันทีแค่เก็บไว้แค่คืนเดียวตื่นเช้ามามันดำแล้วไม่รู้เป็นเพราะอะไรเรายังไม่ได้ทันได้กินเลยอันนี้เราเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนี่ กินได้ตลอดไม่มีดำไม่มีเสียไม่มีเน่าปลูกเอง โอเคจ้าบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าถั่วงอกอร่อยมากเลยนะนี่ มาต่อด้วยลูกมะกรูดดูดิ เนี่ย เพื่อนๆดูลูกมะกรูดที่อเมริกาเป็นไง ลูกใหญ่ไหม ลูกใหญ่นะ ดูลูกมะกรูดดิแพ้ไปเก็บบ้านเพื่อนมา ดู ลูกใหญ่มาก ดู โอ้หอมๆไปนะนี่ ลูกมะกรูด หอมมากเลยไว้ตำพริกแกงทำนู่นทำนี่ได้หมดน้ำไอ้น้ำมันก็เอาไว้สระผมได้เนาะแก้รังแคแก้คันหัว ดูสิลูกมะกรูดลูกใหญ่มากเพื่อนๆดู น่ากินหอมสุดๆโอเคไปแล้วบ๊ายบาย